True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วหนุ่มเต้สามารถตะลุยผ่านไปได้แล้วถึง 6 เกม พร้อมกับสะสมของรางวัลเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ บันไดหม้อนึ่ง เครื่องปั่นแบบแยกกาก และเครื่องออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นเต้นันทสัยจะสามารถคว้าแจ็คพอตอีก 100,000 เป็นคนที่ 3 ไปได้หรือไม่ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
เกมต่อทหารอดทนถือว่าได้พักเหนื่อย
ครับผมพี่
สบายๆครับ มาดูเกมต่อไปดีกว่า ได้แก่เกมน็อตพิฆาตโอ้โห
ยาก
อันนี้ใช้ skill
50 50
เกมน็อตพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องไขน็อตออกให้หมดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาที ถ้าทำสำเร็จถือว่าผ่านนะครับ
มาเกมนี้เป็นไงครับ
เกมนี้ ยังไง 50 50นะ
ก็คือบางคนที่คิดว่าน่าจะได้แบบดูเหมือนเป็นช่างซ่อมอะไรเงี้ยตกรอบแต่แบบมาแบบน้าค่อมผ่าน
ลาครับโอ้โหนักคอมสุดยอดเก่งมาก
อันนี้นี่ก็ต้องใช้เขาเรียกว่าความไวหน่อย
ครับ
เต้ครับ
ครับผม
ขอให้โชคดี
ครับผมพี่
คุณทำได้ทำได้ทำได้
ขอบคุณครับพี่
จุดสตาร์ทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
50ครับ50 50ครับเกมนี้คุณผู้ชม เอาใจช่วยคุณเต้ของเราด้วยผ่านทางจอทีวีของคุณ กับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
นั่นแหละสวย สวย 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 ไปเลยกันเลย สวย เวลาผ่านไป 15วิ
โอ้ยเวลาดีมากเลย
มากมาก
ผ่านไป15 วิเอง
โอเค
ตัวกลางตัวกลางตัวกลาง
สุดท้าย รวมหมดแล้วรวมแล้วรูดเลยรูดเลย โอเค 35วิ
เริ่มจูนแล้วเริ่มจูนเริ่มจูนเต้จูนแล้ว โอ้เวลาเหลือเฟือครับ
25วิ ไปเล่นเซฟ
ไปโอ้โหเร็วมาก
ใจเย็น ได้แล้วได้แล้วได้มา ได้แล้ว
เฮ้ย
ออก
มาแล้วโอ้โห โอ้โห
โอ้โหเกมนี้หนุ่มเต้ไขน็อตทั้ง 13 ตัวทำเวลาได้เร็วเอามากๆเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมบัติได้ ก็ลองกดรหัสตู้เซฟอยู่พักใหญ่ และในที่สุดความพยายามก็สำเร็จ เพราะสามารถคว้าเงินรางวัลออกมาจนได้ครับ
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย รับไปเงิน 3,000 บาท
เมื่อกี้จังหวะล้วงกระเป๋านี่คือ
ครับ
ยังไงครับผม
ผมนับเงิน
ไหนดูสิ
ครับ
หนึ่งสอง
ไหนขอดูหน่อยพี่ ทำไมพันเดียวเองครับรายการ
จะขโมยเงินตัวเองทำไม รับเงินรางวัลไป
ครับ
1,000 บาท เอาน้องขึ้นมา
อะไรวะ มา
รับเงินรางวัลไปนะครับ 5,000 บาท
เฮ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าไปกดผิดตู้ถ้าอีกตู้หนึ่งจะเป็นทองหนัก1 บาท
โอ้ไม่เป็นไรเกมหน้าเกมหน้า
อ๋อ แล้วเงินสด 5,000 บาทเนี่ยพี่เชื่อไหมฮะเอาไปซื้อไก่นะฮะ <laughs> ซื้อผลไม้
ซื้อไก่ทำค้าขาย
เอามากิน โอ้โหนี่
เอามาทำ
ทุกลมหายใจจริงๆสมองทำจากอะไร
ครับ
เต้ครับผม
ครับผม
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
ไปต่อครับผม
เกมน็อตพิฆาตเนี่ยถือว่าทำเอาผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนเนี่ยต้องกลับบ้านมือเปล่ามานักต่อนักแล้วนะฮะซึ่งเกมที่ 7 นี้เขาก็รับเงินรางวัล 5,000 บาทเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เหลืออีกเพียงแค่3เกมแจ็คพอตแตก
ใช่
ตอนนี้นี่เริ่มมีเขาเรียกของรางวัลสะสมเป็นกอบเป็นกำแล้ว
ครับ
ขอเส้นหนึ่งนี่รออะไรเต้
โอ้ครับผมพี่
ขอให้โชคดีขอให้ได้เกมง่ายๆลุ้นกันที่ The Random ครับ จะเริ่มยากนะหลังจากจะเริ่มยากต้องระวัง
เกมน็อตพิฆาตทำเวลาได้ดีมากนะครับน่าจะดีที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดรายการมา เหลือเวลาตั้ง25 วินะครับมาดูเกมต่อไปครับได้แก่เกม โยนบาสครับ
โอ้
เกมโยนบาสเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องโยนลูกบาสให้เข้าช่องที่กำหนดไว้แต่อุปสรรคก็คือลูกบาสต้องกระเด้งพื้นก่อน1ครั้งถ้าทำได้ตามจำนวนที่กำหนดและทันในเวลา60 วินาทีถือว่าผ่านนะครับ
มา
ไม่ต้องห่วงเกมนี้เดี๋ยวให้พี่เพชรจ้าเขาถือว่าเป็นกูรูให้เขาช่วยสาธิตให้ดู
ครับ ครับผม
ครับ ง่ายๆเลย
ครับผม
โยน 10 เข้า 10
โอ้โห
ถ้ายืนที่ถูกต้องควรจะ
เป็นยังไงครับผม
stance เป็นยังไงครับ
ท่านี้ครับเราจะทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาหน้า
ครับผม
ครับผม
นะครับขาหน้าไม่ใช่หมานะครับ
<laughs>
เรามีแค่สองขา
ครับ
ครับผม
ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ครับ
3 บท
เวลาประตูปิดแล้วครับผม
ครับผมหมดไปแล้วดิ
มันเรื่องของจิตใจต้องมาก่อน
สมาธิเป็นหลักเฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าเพชรจ้า
เฮ้ย
ขอเพียงแค่ท่องนะโมตัสสะแค่นั้น
โห
โยน10ได้10ครับผม
ครับ
โอ้นี่โยนท่านี่เบสิกนะครับธรรมดาพี่เพชรจ้าก็โยนท่านี้เลยครับผม
เฮ้ย
โบลิ่งครับ ยัง
โอ้โห
เชิญครับ
เชิญที่จุดสตาร์ทได้เลยจ้ะ
นี่คือ The 60 Second Game
60 วิ พิชิตแสน
3, 2, 1, go!
นั่นไง โอ้ย
55 วินาที ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆเลย
เฮ้ย
มันล็อกแล้วมันล็อกไม่เป็นไร ลองกุญแจไขมอเตอร์ไซค์ไหม
สองอันนี้อะไรพี่
เอาไม่เอาอันนี้เหรออันนี้แพงนะ เอาเลยเอาอันนี้ก็ได้แล้วแต่
ผมว่าเต้เขาน่าจะชอบเครื่องชงกาแฟนะครับ
มีเวลาเท่าไหร่ครับคุณเพชรจ้า
ผมได้เตรียมเครื่องทำกาแฟไว้ให้แล้ว
ไปดูเวลาให้10 วิละมา
อะไรวะเนี่ย
เร็ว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 
อะไรเนี่ย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อะไรวะ อะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
เครื่อง
หมาสุดยอดจริงๆเลยครับโยนบาสเข้าช่อง2ลูกหนุ่มเต้เนี่ยใช้เวลาไปไม่ถึง5วินาทีจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปลองกดราตู้เซฟอีกเครื่องแต่ไม่ออกเลยเปลี่ยนใจไปขายรถเวสป้าซึ่งก็ยังไม่ออกอีกสุดท้ายเลยต้องคว้าหม้อทอดไฟฟ้าออกมาแทนครับ
เครื่องทอดแบบว่าไม่ใช้น้ำมัน
อ๋อ
เข้าทางเลย
อันนี้น่าจะเป็นเตารีดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ไม่ใช่ เครื่องทอดแบบว่าไม่ต้องใช้น้ำมัน
เขาเรียกว่า
โอ้โห
Air Fryer
อ้าว
อันนี้นี่เหมาะสำหรับคุณเลย
ครับผมนี่โอ้โหได้ทั้งไก่ทั้งปลาทั้งทุกอย่างเลยนะครับผักเผือกได้หมดเลยนะครับ
ใช่
Amplifier ไม่ได้เอาไว้เล่นกีตาร์เหรอฮะ
ไม่ใช่ Air Fryer คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าสมัยนี้เนี่ยอาหารทอดเนี่ย คนเราที่เล่นกล้ามเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงแต่มันมีเครื่องทอดโดยไม่ใช้น้ำมัน
ใช่ครับผม
ครับ
นี่คือตัวนี้เลย
ครับผมโอ้โห
นะครับผมทอดเสร็จปุ๊บก็เป็นเตารีดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผม
ครับ
ไม่ใช่ แค่ทรงมันคล้ายๆ
ครับอันนี้นี่น่าจะเหมาะสำหรับเต้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้สะสมอะไรบ้างครับคุณเพชรจ้าครับ
โอ้โหอันนี้นะครับคือหม้อทอดครับเมื่อกี้ได้เงินสดไป 5,000 บาทเครื่องออกกำลังกายเครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบแยกกากครับหม้อนึ่งบันไดเล็กเครื่องปั่นน้ำผลไม้อีกหนึ่งเครื่องแล้วก็เตาอบครับ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นเกมหินของเรานะแต่ไม่มีใครเคยทำได้เร็วเท่าเต้มาก่อนนะ
ใช่
5 วินาที คือวันนี้เนี่ยทีมงานโยนเกมยากเข้าหาผู้ชายคนนี้
ใช่
เขาไม่ได้กลัวอะไรเลย
ต้องบอกแล้วว่าที่ผมแนะนำเมื่อกี้เขาได้ท่องนะโมตัสสะไปแล้ว
โอ้โหใช่เลยพี่นี่ได้ทริค
เป็นเพราะคุณจริง
เพราะพี่จริงๆขออนุญาตจับมือทีนึงพี่
ใช่
ๆยอดสุดยอด
แต่เขาท่องอยู่ในใจผมได้ยิน
โอ้โห
ได้ยินเพราะว่าน้ำมองคุณใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับผมสะสมเยอะขนาดนี้ คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
ไปต่อครับ
Let's go
นั่นไง
<laughs>
ซึ่งเกมที่ 8 นี้ก็รับหม้อทอดไฟฟ้าไปอีกหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวมารู้กันต่อว่าเกมที่ 9 หนุ่มเต้จะผ่านไปได้หรือไม่ ช่วงหน้าครับ
คุณผู้ชมครับ เพียงแค่2เกมเท่านั้น แจ็คพอตจะแตกแล้ว
ตอนนี้ผู้บริหารของเรานั่งปาดเหงื่ออยู่
ครับผม
ปาดเหงื่ออยู่เล็กๆ
มันทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้เพราะว่า เขาเป็นคนที่ไม่ได้เรียกว่าร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวแต่เป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้นเรื่องของ coordination
ครับ
การโยนการขว้างการเล่นเนี่ยคือเขาครบหมดครบเครื่อง เอาล่ะคุณผู้ชมครับอะไรจะเกิดขึ้น ลุ้นกัน The Random ครับ
เกมยากๆก็ปราบเราได้หมดเลยนะครับเราไปดูเกมที่ 9 ของเต้กันดีกว่า แล้วผลออกมาได้แก่ เกม ช้อนกระโดดกำแพงครับ
เกมใหม่เกมใหม่
ไม่ใหม่
เกมช้อนกระโดดกำแพง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องนำช้อน 2 อัน มาวางซ้อนกันจากนั้นให้ตบลงไปที่ช้อน เพื่อให้ช้อนกระเด้งข้ามลงไปในโหลตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
คุณผู้ชมครับ
เกมนี้
มันใกล้เข้ามาถึงจุดนี้แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ขนลุกเลยนะครับผม
คนลุกเพราะว่าตื่นเต้นเหรอฮะ
ปวดมากเลยครับตอนนี้
คุณต้อง
ตื่นเต้นสิ
อดกลั้นไว้ก่อน
เต้ครับ
ครับผม
อยากจะลองซ้อมไหมครับ
ดีเหมือนกันนะครับผม
ไม่มีเวลาแล้วครับ
อ๋อครับผม
ผมจะ ซ้อมไม่มีเวลาแต่ผมเนี่ยจะแนะนำเทคนิค
คุณช่วยสาธิตหน่อยเพราะว่าคุณเป็นเซียน
ยังไงครับผม
เกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่สมาธิ
ครับ
นะครับและส่วนสำคัญเนี่ย นะโมตัสสะ
ครับ
จ
ท่องเอาไว้
ริงๆนี่ไม่แบบ
อย่าลบหลู่อย่าลบหลู่
อย่าลบหลู่เพราะว่าสมาธิเราต้องมีเรื่องของ ความสงบมาช่วย
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คุณท่องไม่จบ
ใช่ลืมไป
ใช่
ถ้าคุณท่องจบเมื่อกี้เข้าไปแล้ว
จบรายการพอดี
ครับผม
ผมว่าให้เต้เริ่มเล่นเลยดีกว่า
เต้ครับ ขอให้โชคดี
ครับผม
ขอให้ได้แสน
โซเซอร์
สู้ตายน้องรักจุดสตาร์ทครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ ส่งกำลังใจเข้ามาเยอะๆให้กับหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับ
ลืมท่อง
ขอยัง
พอละ
อีก2เกมแจ็คพอตแตก กับ The 60 Second Game
60 วิ พิชิตแสนครับ
3, 2, 1,
มา เข้าแล้ว45วินาที เวลาเยอะ save ก่อนเลย save ก่อนเลย ไม่ใช่บีอันนั้นบี มันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
ไม่ได้แล้วครับ
เอาอย่างอื่นจะมอเตอร์ไซค์ต่อไหมมีเวลา หรือจะเอาอย่างอื่น
มีเวลาใช่ไหมครับ
เวลาเหลืออยู่
ห่วงไหมห่วง
21 วินาที
ผมเอานี้ดีกว่า
นั่นเลย
เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ
เวลาเหลืออยู่10 วินาที
10 แล้วเหรอ
เยี่ยมไป
ไม่ทันแล้วครับ
จักรยานไหมจักรยานจักรยาน
อะไรจักรยาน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 
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยจะเก่งเกินไปแล้วนะฮะซึ่งเกมนี้ถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวแต่หนุ่มเต้เนี่ยกลับทำให้เป็นเรื่องง่ายๆจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมบัติก็ลองกดตู้เซฟดูแต่ไม่ออกพอจะมาไขสกูตเตอร์ก็ดันหยิบกุญแจมาผิดดอกสุดท้ายเลยต้องอุ้มจักรยานออกมาก่อนครับ
เรียกว่าเขาสามารถพิชิตช้อนของเราไปได้อย่างรวดเร็ว
เร็วมาก แล้วก็ เพื่อสุขภาพอีกแล้ว
ครับผม
ใจจริงแล้วเนี่ยเต้ไม่ได้อยากจะได้จักรยานนะครับ
แต่
เขาอยากได้กระติกที่เอาไว้ดื่มน้ำเวลาไปฟิตเนส
ใช่เอาไว้เช็คเวย์ครับ
เช็คเวย์ ยินดีด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่คือรถจักรยานเบอร์โทรนั่นเองนะครับผม
ไม่ใช่
เทอร์โบครับผม
โทโบ
ทำอะไรเป็นคนปั่นจักรยานนะครับ
ปั่นบ้างครับผมปั่นบ้างครับผม
ครับผม อันนี้ก็
มีหลายวันนี้เข้ามาสายปั่น
ครับยังไงครับ
ครับ
เครื่องปั่นผัก ปั่นผลไม้ cardio ปั่นจักรยานเอาไอ้ปั่นนี่ไปอีก
ผมคิดว่า ตอนนี้จิตใจเขามันไม่ได้อยู่ที่ของรางวัลที่สะสมแล้วล่ะ มันน่าจะอยู่ตรงเงิน 100,000 บาท ถ้าเกมหน้าคุณทำสำเร็จ 100,000 บาทเป็นของคุณและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสุขภาพที่คุณสะสมมาเราให้คุณทั้งหมดเลยครับเต้
สุดยอดไปเลย
แต่เกมหน้าคือเกมที่ยากที่สุด
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่า คอมพิวเตอร์จะแรนดอมอะไรออกมา
ครับผม
ทีนี้คุณสามารถที่จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ได้ หรือคุณก็จะวัดดวงแล้วก็ลุยกันเลยกับเกมสุดท้าย ผมว่าคุณน่าจะลุย มันคือการตัดสินใจของคุณ คุณจะไปต่อ
หรือว่าพอแค่นี้ ต้องลุยแล้วแหละ
ไปต่อครับผม
Let's go!
ไป
<laughs>
บอกเลยครับว่าช่วงเวลานี้ช่างบีบหัวใจซะเหลือเกินนะฮะเพราะเหลืออีกเกมเดียวเท่านั้นจะได้รู้แล้วว่าแจ็คพอต100,000จะแตกหรือไม่ซึ่งเกมที่ 9 นี้หนุ่มเต้ก็รับรถจักรยานเป็นของรางวัลสะสมไปได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
เกมสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับธรรมดาแล้วเกมนี้คอมพิวเตอร์ก็จะ
สุดยอดไปเลย
random เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากของเรามา
ครับ
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไร ขอให้คุณโชคดี
ขอบคุณครับ
ลุ้นกันคุณผู้ชมครับที่ The Random
เกมสุดท้ายครับ 100,000 บาทจะได้เกมง่ายหรือยากได้แก่ เกม โยนแม่นหายห่ว
อะไรวะ
ง
เกมโยนแม่นหายห่วง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องโยนห่วงให้ลงขวดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เอาละครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายนะครับจะทำสำเร็จ 100,000 บาทรับไปทันที ต้องบอกกันว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์เนี่ยแขกรับเชิญเรามา
ครับ
ครับ
ก็ผ่านฉลุยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเกมสุดท้ายด้วย
ครับ
ดูพี่
เทคนิคคือทิ้งน้ำหนักไงครับ
เทคนิคไม่ใช่น้ำหนักละ
อยู่ที่อะไรครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมลงเลย
เห็นไหมครับผม
ครับผม
อย่างนี้เลย
รัวๆรัวๆ มีอะไรจะบอกว่า
มีอะไรจะรับ
<laughs> ไม่ง่ายเลยครับไม่ง่ายนะครับแต่ก็
ให้เต้ลองซ้อมหน่อยให้เต้ลองซ้อมหน่อย
อ่ะขอดู2อันแล้วกันนะครับลอง2อันดู
ให้5อันเลย
<laughs>
เห็นไหม
ลืมท่องนะโมหรือเปล่า
เออ
เอา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สมบูรณ์สัตว์นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ
ก็เชื่อมันอีก
นั่นแหละรับรอง5ห่วงลง5ห่วงรับเงินกลับบ้านสบายสบาย
<laughs> ไปนู่นเลย โอ้โหมา
เก็บข้าวเก็บของสิครับเต้ครับผม
ครับผม นะฮะ
เดี๋ยวผมโทรเรียก
<laughs> รู้ชะตากรรมเลยพี่
แท็กซี่ไว้ให้
เชิญที่จุดสตาร์ทครับ
ครับผม
100,000 บาท อยู่เพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้น60 วินาที เต้จะทำสำเร็จหรือเปล่าส่งกำลังใจผ่านทางจอทีวีของคุณด้วย มาลุ้นกันกับ The 60 Second Game
60 วิ พิชิตแสนครับ
3, 2, 1, go!
ถือว่าเป็น 60 วินาทีที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดนะครับ
ค่อยๆค่อยๆ
สำหรับเต้
เก็บเรื่อยๆเลยเก็บเรื่อยๆ
มาแล้วหนึ่ง
ใจเย็นๆเลยใจเย็น
ถือว่ามาดีนะครับได้ไปแล้วหนึ่งห่วง ใช้เวลาไปแค่ 20 วินาที
อุ้ย
เวลาเหลืออยู่ครึ่งทางครับ 30 วินาที ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอยากให้ได้ 100,000 บาทกลับบ้านไป
ใจเย็นใจเย็น
มีเวลาอยู่15 วินาที ใจเย็นๆครับ
เสียลวดเสียลวดเสียลวด
สองแล้ว
เสียลวด
มาทุกอย่างจะดีอยู่แล้วเชียวเพราะห่วงอันที่หนึ่งเนี่ยลงขวดอย่างรวดเร็วแต่ห่วงที่2เนี่ยมาช้าเหลือเกินก็จะหมดเวลาไปไม่กี่วินาทีเท่านั้นสุดท้ายเนี่ยเลยต้องพลาดแจ็คพอตพร้อมของรางวัลทั้งหมดไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ
เรียกว่า เปิดเกมมา3 วินาทีก็สามารถโยนไปได้1ห่วงเปิดตัวมาดีเปิด
มาดี
แต่
ตัวมาดี
เปิดตัวเรื่อง
บางอันมันเข้าไปแล้วมันเด้งออกมานะพี่นะ
มันน่าไม่
เด้งออกมา2 อัน
โหน่า เรียกว่าน่าสมเพชจริงๆเอ้ย
ใช่น่าสงสาร
น่าสงสารจริงๆเลย
แต่สนุกมากเลยครับพี่โอมันมากครับโอ้โห
มันไหมเนี่ยไปวะนะ
นะ
สนุกครับสนุกครับ
เราเก่งมากเลย
สนุกครับ
ลุยมาถึงด่านนี้
โอ้แต่ก็กติกาคือกติกานะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
วันนี้มาถึงด่านที่10สะสมของรางวัลมาเยอะแต่เพราะทำไม่สำเร็จ
ผม ครับผม
เลยไม่ได้เลยกลับบ้านเลยครับผู้ชมครับผมั
คร
เจ้าหน้าที่
บ
เก็บของ
ทีมงานเราคงจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับผม
ครับผม
เมื่อกี้นี้
เราไม่ให้เต้กลับบ้านมือเปล่าไม่ต้องห่วง
ครับผม
ครับเมื่อกี้นี้ตอนที่เต้โยนไม่ลง
ยังไงครับ
ครับผม
เหลือ5 วินาทีสุดท้าย
ยังไงครับ
ผู้บริหารโทรจองภัตตาคารเลี้ยงลูกน้องแล้วนะครับ
ครับผมประหยัดไปได้ประมาณ150,000นะครับ
ใช่ครับ
โกโปรยังเก็บเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่โอ้โห
แล้วน้องเขาจะนึ่งผักยังไง
โห โห
ไม่เหลือเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหลืออะไร
เราจะให้คุณเลือกครับ
ครับผม
เปิดครับ ในมือของหนุ่มๆสองคนนี้นะครับมีกล่องปริศนาในกล่องหนึ่งเป็นเงินสด 10,000 บาท
ครับ
อีกกล่องหนึ่งไม่มีเลยครับผม
เอ้ยอาจจะมีต้องมาลุ้นกัน
อีกกล่องหนึ่งอาจจะเป็นข้าวสาร1ถุง
ครับผม
เต้ต้องเลือกว่าจะเอากล่องของสุภาพบุรุษเสื้อดำหรือเสื้อแดงครับ
แดงแดง ดำแดงแดงแดงดำดำแดงแดง
เชียร์กองเชียร์ครับ
สีอะไรครับ
สีแดงครับผม
เชื่อกองเชียร์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
ได้ข้าวเหนียวมาหลายรายแล้วครับเชื่อกองเชียร์
กองเชียร์นี่เขาเรียกว่าจัดข้าวสารมาหลายทีแล้วนะครับ ขอให้โชคดีครับเต้ครับ
ทำไมเสียงมันอย่างนั้นนะพี่
ทำไมเสียงมัน
เสียงมันล้วนๆ
เสียงล้วนๆเหมือนข้าวสวยเลย
เหมือนเป็นเมล็ด
เสียงมันไม่เหมือนเหรียญบาทเลย
กระเทาะ เหมือนเมล็ดชนกัน
คนไหนบอกแดงนะคนไหนบอกแดง นั่งเงียบไปนะนั่งเงียบไปนะ ยินดีด้วยนะครับผม ไหนๆก็เป็นสายสุขภาพต้องทานคาร์โบไฮเดรตเยอะเลยแล้ว
ครับผม
ครับ
จัดข้าวไปเลยแล้วกัน
เงินสด 10,000 บาทครับ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเต้ด้วยนะครับ
สนุกมากครับสนุกมาก ครับผม
ให้ฝากธุรกิจอีกทีนึงด้วยจำได้หรือยังว่าติดต่อทางไหน
ก็ Healthy Meal Thailand นะครับก็เข้าไปดูใน Instagram ได้เลยนะครับครับผมหรือเป็น Instagram ของผมก็ได้นะครับเข้าไปดูได้เลยครับสั่งได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม
ครับผม ดีครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้คุณเต้นันทศัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ
วันนี้เราจะไม่แซวผู้เข้าแข่งขันครับคุณเพชรจ้า
คุณกลัวโดนส้นแขกรับเชิญเหรอฮะ
มาก โอ้ย
อ้าวเริ่มใหม่ครับ เวลาเหลือ25 วินาทีอองตวน
สบายสบายสบาย
ใจเย็นๆ
มันไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยเว้ย
เติมน้ำก่อน